พามาเองลูกนี้บัจโจ้เจอกับรัตนากรครับ แล้วบุรีรัมย์จะสวนได้ตัดบอลได้ตรงกลางมาแล้วครับ ออกมันจะออกด้านนอกลูกนี้ได้ยิงซ้ายเรียบร้อยเลยครับโอ้โห พอจะได้นี่ก็ได้ง่ายๆเลยนะครับของบุรีรัมย์
โอ้เป็น น่าจะได้ครับได้ครับเควินอินเกรโซครับ
ครับ
โอ้เนี่ยแหละครับสุโขทัยพอขึ้นไปกันหมดปุ๊บทีนี้เนี่ยช่องมันเปิดครับเจาะจนได้
นี่ครับจังหวะที่ได้คือจังหวะที่ตัดบอลนะครับ แล้วมีพื้นที่
ประตูที่2เขาในฤดูกาลนี้นะครับเควินอินเกรโซ ตามข่าวนี่อาจจะไม่ได้อยู่ต่อว่าสัญญาหมดแต่ว่าฟอร์มดีจริงๆครับดูครับโยกเข้าซ้ายข้างถนัดแล้วแป ไปเสาไกลเลย ธีรพงศ์ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าเพื่อนขึ้นไปกันหมดเลยครับ แล้วกองหลังเหลืออยู่ไม่กี่คนเท่านั้น
นี่ขนาดมีนุกูลกิจมาคอยดีเลย์แล้วนะครับ แล้วคือเหมือนกับบังเหลี่ยมการมองของพีรพงศ์ด้วย
เราใช้คำว่าเจาะจนได้ครับเอาจนได้ครับบุรีรัมย์ เชื่อว่าก่อนหน้าที่จะได้ประตูนี้ก็น่าจะอึดอัดกันพอสมควรเลยนะครับ
ครับ